5 อาหารที่มีโปรไบโอติกที่เราสามารถหาได้ในชีวิตประจำวันค่ะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ
พี่เป็นไงบ้างครับผม
เอาเรื่องอะไร
สุขภาพ
โอ้ยช่วงนี้ดีช่วงนี้ดีไม่ค่อยปวดท้องไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเจ๊ป่ะ
โอ้ดีเหรอ ไม่มีละ เฮ้ยผมยังเป็นอยู่เลยกรดไหลย้อนเนี่ย
เอาแล้วดูแลยังไง
เป็นแก๊สเยอะก็อยากกินดึกก็ตามที่เขามีคลิปให้ดูก็พยายามไม่กินดึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็บรรเทานะแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น 100%
เจ๊เคยได้ยินที่เขาพูดกันเรื่องโปรไบโอติกไหม
ไม่รู้เรื่องเลยโปรไบโอติกคืออะไร
พี่ออกตัวก่อนนะพี่เป็นแค่ user นะเป็นคนที่กินดูแลตัวเองโอเคปะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะแต่จะเล่าให้เจ๊ฟังว่าพอพี่กินอาหารที่มันมีคำว่าโปรไบโอติกอยู่อะ
อ่า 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 อ่า
เฮ้ยมันช่วยแก
เหรอ
เขาเล่าว่าเล่าให้ฟัง
อ่ะ
โปรไบโอติกเนี่ยผู้รู้เขาบอกว่ามันเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีที่ร่างกายต้องการมันเนี่ยจะช่วยไปปรับสมดุลของลำไส้เราแล้วไปยับยั้งไอเชื้อก่อโรคที่มันอาจจะเข้ามาพร้อมอาหารหรือไอเชื้อที่มันแฝงอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเนี่ยพอมันปรับสมดุลใช่ไหมระบบต่างๆของเราอ่ะจะดีขึ้นมันรวมไปถึงช่วยให้ลำไส้อ่ะบีบตัว
อ่า
ไม่ให้อุจจาระเราตกค้างคือท้องเราไม่ผูกอ่ะ
อ๋อ
พอระบบลำไส้เราดีใช่ไหมเจฟมันก็จะดีกับอื่นๆ
ก็ดูดซึมของดีเข้าร่างกาย
ใช่แล้วมันก็ดีกับระบบอื่นๆด้วยนะเช่นบางคนเนี่ยพอเกิดอาการท้องผูกมันมีปัญหากับการนอนหลับนอนไม่หลับ
อืม
แล้วก็พอนอนไม่หลับปุ๊บภาวะฮอร์โมนในวัย40อ่ะ
อ่า
ตามมาแกเป็นปะปวดหัว
ปวดหัวนอนไม่หลับนอนไม่เต็มอิ่ม
ภูมิแพ้ นะบางคนก็มีเรื่องของโรคผิวหนังผิวแห้งผิวอะไรตามมา
อ่า
ทีเนี้ยไอตัวนี้มัน
อย่าง
หาได้ในอาหารที่เราใช้ชีวิตเนี่ยแหละเจ๊รู้จักโปรไบโอติกแล้วนะ
อ่า
เจ๊เคยได้ยินคำว่าพรีไบโอติกไหม
ไม่เคย
มันต้องคู่กันเพราะไอ้พรีไบโอติกเนี่ยผู้รู้เขาเล่าว่ามันเป็นอาหารของโปรไบโอติกตัวโปรไบโอติกเนี่ยมันจะย่อยพรีไบโอติกพอมันย่อยพรีไบโอติกก็เปรียบเสมือนหนึ่งมันได้อาหาร
อ่า เหมือนลักษณะว่าโปรก็คือต้องกินอาหารเช่นเดียวกันเหมือนคนเรา
พูดอย่างนั้นก็ได้
ใช่ไหมซึ่งอาหารของโปรไบโอติกคือพรีไบโอติก
ใช่
ถูกไหม
ซึ่งมันก็คืออาหารนั่นแหละเจ๊พวกหอมแดงไฟเบอร์ต่างๆพวกถั่ว
อ่า แนะนำผมหน่อยได้ไหมว่าอาหารอะไรที่มันมีโปรไบโอติกที่ผมสามารถซื้อง่ายๆติดตู้เย็นเพราะผมก็ไม่ได้มีเวลาอะไรมากมายทำงานด้วยถ้าจะเริ่มมากินอย่างเงี้ย
พี่มีอยู่5อย่าง5อย่างของพี่เนี่ยพี่มีโยเกิร์ตพี่มีนมเปรี้ยวคอมบูชากิมจิแล้วพี่ก็มี apple cider
อืม
มันเป็นมื้ออาหารของพี่ที่พี่สลับทาน
เหมือนพูดง่ายๆไม่ได้กินชาหมักก็กินแต่ชาหมัก
ไม่โอ้ย
กินให้มันหลากหลาย
กินมันให้มันหลากหลาย
ให้มันสมดุลมันจะได้มีเหมือนจุลินทรีย์ดีในหลายๆชนิด
ในแต่ละวัน
โอเค
เราเอาจุลินทรีย์มีชีวิตเข้าไปอยู่ในการทำงานในลำไส้ของเราเนี่ยทุกวันปรับ
โอเคงั้นพี่พอจะแนะนำได้ไหมว่าพี่แนะนำมาละ5ตัวเนี่ยแต่ละตัวมันกินยังไงพี่
อย่างแรกก่อนเลยนะอย่างที่หนึ่งของพี่เนี่ยโยเกิร์ตพี่จะกินโยเกิร์ตบางทีเป็นมื้อเช้าไม่ได้กินโยเกิร์ตเป็นมื้อเช้าทุกวัน
อ่ะ อ่า
แต่บางมื้อในมื้อเช้าเนี่ยพี่ใช้โยเกิร์ตเนี่ยผสมกับพวกธัญพืชข้าวโอ๊ตผลไม้
อ่าฮะ
ซึ่งข้าวโอ๊ตธัญพืชผลไม้เหล่านี้ก็เป็นพรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกนึกออกใช่ไหมคะนั่นตัวที่หนึ่งนะคือโยเกิร์ตตัวที่2ก็คือนมเปรี้ยวทานเป็นอาหารเช้หรือไม่บางทีก็ทานก่อนนอน
อ่า
เรารู้สึกด้วยตัวเราเองว่ามันสบายท้อง
อ่า
นะคะก็ทานนมเปรี้ยว1แก้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นมเปรี้ยวพร้อมดื่มค่ะ สังเกตนะคะโปรไบโอติกโยเกิร์ตเห็นไหมคะ ตัวที่ 3 ของพี่นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยทานได้แล้วก็ชอบ คือตัวกิมจิ โดยส่วนตัวแล้วอ่ะพี่เป็นคนชอบทานผัก แต่ทีนี้ว่าถ้าเราทานผักทั่วไปที่เป็นผักสด เราจะไม่ได้เรื่องโปรไบโอติก แต่พอมันเป็นกิมจิเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินก็คือว่ามันมีตัวโปรไบโอติกอยู่ พี่ก็เอามาดัดแปลงกินกับมื้ออาหารของพี่ ผสมกับผักอื่นๆด้วยนะคะ ก็มาใส่ในมื้ออาหารกลางวันหรือมื้อเย็น ตัวที่ 4 ตัวนี้เนี่ยคือเป็นอะไรที่เพื่อนแนะนำและพี่ก็ชอบเพราะปกติพี่เป็นคนดื่มชา
อืม
เจ๊เคยได้ยินชาหมักคอมบูชาไหม
เคยได้ยินช่วงนี้ได้ยินบ่อยนะแต่ไม่เคยลอง
ใช่บางทีแบบว่าอยู่ใน ชีวิตประจำวันบ่ายๆเรานั่งทำงานแทนที่เราจะจิบกาแฟเราก็จิบชาคอมบูชานี่แหละเพราะเรารู้ว่าเรามีโปรไบโอติกอยู่ในนั้นนะคะคอมบูชาค่ะวันสบายๆนะคะพี่ก็หยิบติดตัวมาที่สำคัญนะคะคุณต้องเลือกแบบไม่มีน้ำตาลด้วย
อ่าฮะ
ตัวสุดท้ายเนี่ยคือ apple cider พี่ทำ2อย่างกับ apple cider นะเจฟผสมน้ำดื่มนะคะจริงๆแหละเขาบอกว่าถ้าทำได้3มื้อทานเลย
อ่า อืม
เช้ากลางวันเย็น
อืม
แต่ถ้าทำไม่ได้3มื้ออ่ะสักมื้อหนึ่งต่อวันก็ได้นะคะจะก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้1ช้อนผสมน้ำ 1แก้วแล้วก็ทาน
อืม อ่าฮะ อืม
บางทีเนี่ยในมื้ออาหารเนี่ยพี่มีสลัด
อ่า
พี่ก็เอา apple cider เนี่ยมาทำเป็นน้ำสลัด
จริงดิอ๋อ
น้ำสลัดพี่ทำง่ายมาก เอา apple cider 1 ช้อน
อ่า
เอาน้ำผึ้งใส่เกลือใส่พริกไทยแล้วก็งา
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ราดกับสลัด
อืม
แล้วถ้าสลัดนั้นนะเรามีหอม
ครับ
แล้วก็มีธัญพืชด้วย มันก็เป็นพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของโปรไบโอติก พี่เริ่มต้นด้วยโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
กิมจิ
กิมจิ
คอมบูชา
คอมบูชา
และตัวสุดท้ายคือ apple cider
apple cider โอเค
5ตัว ซึ่งต้องแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ เวลาคุณไปซื้อตามมินิมาร์ทหรือซูเปอร์มาร์เก็ตคุณต้องดูด้วย ต้องดูข้างขวด เพราะไม่ได้หมายความว่าโยเกิร์ต
อ่า ทุก ทุกโยเกิร์ต
ทุกโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตไม่ใช่นะ
ดี อ่าฮะ
มันต้องเขียนไว้ว่ามีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตหรือโปรไบโอติกคุณต้องไปเลือกยี่ห้อเอา
อ่าฮะ
นะคะต้องอย่างนั้นเช่นกันนมเปรี้ยวก็เช่นกันไม่ได้หมายความว่านมเปรี้ยวที่อยู่ในตู้แช่ทุกตัวมีโปรไบโอติกนะคุณต้องไปเลือกที่มันเขียนว่ามีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตหรือมีคำว่าโปรไบโอติก
อ่าโอเค
นะคะอันนี้แล้วก็ที่สำคัญเจฟน้ำตาลต้องน้อยนะคะ
อ่าหรือไม่มีเลย
หรือไม่มีเลยได้ยิ่งดีมันอะ
แล้วมันหาในท้องตลาดได้เหรอถ้าไม่มีอ่ะ
ง่าย
พี่หาซื้อได้
หาซื้อได
งั้นเดี๋ยวพี่โชว์ให้ผมดูว่าพี่มีแบบไหน
ในตู้เย็นพี่มี
อ่า แทนนี่คือ5 โปรไบโอติก
5 อาหารโปรไบโอติก
อาหารโปรไบโอติกที่
ที่พี่มีติดบ้านเลย
พี่มีติดบ้าน
เจฟควรจะมี
ผมบอกได้เลยว่าแม่งแปลกใหม่สำหรับผมมาก
ค่ะ เอ้ยมันไม่ยากมันไม่ยาก
<laughs> แต่ว่าอ่ะหนึ่งคือโยเกิร์ตสองคือนมเปรี้ยวสามคือกิมจิสี่คือชาหมัก
นมเปรี้ยว ชาหมัก คอมบูชา
คัมบูชาแล้วก็ห้าก็คือ apple cider
apple cider ใช่
ซึ่ง5ตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดเลยอะถ้าร้านธรรมดานี่หายากมากนะ
เฮ้ย มีนะ
แต่ก็มีใช่ไหม
ลอง มีอ่ะ
มีก็คือพี่เน้นเรื่องออร์แกนิกno sugar ก็คือไม่มีน้ำตาล
ควรจะหรือถ้าเจ๊จะมีบ้างก็สัก 1% อ่ะมันก็มีให้น้อยที่สุดให้น้อยที่สุด
ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆ ก็ ให้น้อยที่สุด
นะอ่ะ
พึงคิดไว้ว่าให้หลากหลายและให้น้อยที่สุดเพื่อความสมดุลถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ในที่สุดแล้วจริงๆแล้วพวกของหมักพวกนี้ผมก็เห็นภูมิปัญญาชาวบ้านเขาหมักเองกันได้
ใช่เดี๋ยวนี้นะคนเขาหมักคอมบูชากันได้เองแล้วด้วยอ่ะเจ๊ฟ
โคตรรีวิวของเราอาจจะทำคลิปไปหาวิธี
ทำกิมจิเอง
ใช่ทำกินกันเองดีกว่าเนาะ
เออใช่ใช่ทั้งหมดเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะเจ๊เรื่อง
ครับ ไม่มี
ไม่มีทั้งหมดนี้เนี่ยซื้อมาใช้มากินเองไม่เข้าไม่เข้า
สปอนเซอร์ไม่เข้าอันนี้คือกินเองนะครับอันนี้กินเองซื้อคือต้องการดูแลสุขภาพ
<laughs> กินเองค่ะ ใช่ใช่
ทุกคนติดบ้านไว้นะครับถ้าโปรไบโอติกสามารถสร้างสมดุลในลำไส้ของพวกเราได้แล้วก็ลดโรคต่างๆได้เพราะการที่กินอาหารดีจะเป็นการที่เรามีสุขภาพที่ดี
ในลำไส้ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับเราต้องเปลี่ยน mindset ที่กินยาเพื่อจะหายจากโรคนะครับมาเปลี่ยนกินอาหารดีเพื่อจะไม่มีโรคกันดีกว่าเนาะ
ถูกต้องแล้วครับ
งั้นถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโคตรรีวิวด้วยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาคลิปเกี่ยวกับอาหารสุขภาพดีๆมาแบ่งปันเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้เราเริ่มสนใจเรื่องสุขภาพมาก
มาแบ่งปันกัน ใช่ใช่ใช่พอขึ้น 40 บวกมันต้องละมันต้องละ
40บวกแล้ว มันต้องหาอะไรกินแบบนี้เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าทุกอย่างก็ based on สิ่งที่เรากินมาทั้งชีวิตงั้นเราจะต้องกิน
ใช่คือใช้ชีวิตประจำวันให้มีความสุขกับการกินและได้ประโยชน์ด้วย
นะครับงั้นก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับซื้อติดบ้านครับโปรไบโอติก
ค่ะ ค่ะ และอย่าลืม
5 ชนิดนี้
แฟนเพจของเรา
อ๋อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทุกกระดิ่งที่มีบนโลกนี้ขอบคุณครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย